วันแรกของการเปิดภาคเรียนที่สองของโรงเรียนทั่วประเทศวันนี้ การเรียนการสอนมีหลายรูปแบบทั้ง onsite ออนไลน์ on hand หรือสลับวันกันมาเรียนที่โรงเรียนขึ้นอยู่กับความพร้อมของโรงเรียนผู้ปกครองและนักเรียนในพื้นที่ ซึ่งคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเป็นหน่วยงานพิจารณาเพื่อควบคุมและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โดยโรงเรียนในต่างจังหวัดเริ่มเปิดภาคเรียนด้วยการเรียนการสอนหลายรูปแบบแต่หากนักเรียนมานั่งเรียนที่โรงเรียนต้องปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด เพื่อไม่ให้เกิดเหตุซ้ำรอยเหมือนหลายพื้นที่ขณะนี้ที่ยังพบผู้ติดเชื้อเป็นกลุ่มก้อนหรือคลัสเตอร์ในสถานศึกษา ซึ่งวันแรกมีโรงเรียนในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพฐทั่วประเทศเปิดเรียนที่สถานศึกษาแล้ว หนึ่งหมื่นสองพัน แห่งจากทั้งหมด สามหมื่นห้าพัน แห่ง และจะทยอยเปิดเรียนในโรงเรียนมากขึ้นตามความพร้อมของจังหวัดและสถานศึกษานางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการซึ่งลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมสถานศึกษาณโรงเรียนสมุทรสาครวิทยาลัยและโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์สมุทรสาครวานนี้เน้นย้ำให้ทุกโรงเรียนปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคอย่างเข้มงวดและดำเนินการตามแผนเผชิญเหตุที่วางไว้พร้อมขอให้ครูทำให้นักเรียนมีความสุขกับการมาเรียนที่โรงเรียนก่อนและปรับพฤติกรรมเพราะเรียนอยู่ที่บ้านมานาน
เรามองถึงความพร้อมและความปลอดภัย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าโรงเรียนใดเขาพร้อมขนาดไหนก็ทยอยเปิดไปได้ ซึ่งขณะนี้ก็ทราบว่าวันที่ห้าเนี่ยก็จะเริ่มมีการทยอยเปิดมากแล้วนะคะ ในส่วนของประถม แล้วก็หลังจากวันที่สิบห้าเนี่ยทั่วประเทศส่วนใหญ่เนี่ยก็จะค่อนข้างจะทยอยเปิดกันมากนะคะ แล้วซึ่งหลังจากนี้ไปเนี่ยก็มีคณะกรรมการร่วมกันกับกระทรวงสาธารณสุขด้วยนะคะ เพราะว่าเราต้องยึดมั่นก็คือเรื่องมาตรการการอยู่ร่วมกันแบบ New Normal นี่แหละค่ะที่เป็นเรื่องที่จำเป็น
เช่นเดียวกับโรงเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานครทั้ง สี่ร้อยสามสิบเจ็ด โรงเรียนในทุกระดับชั้นยังจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครให้เหตุผลว่าต้องรอให้นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นได้รับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ให้ครบ สอง เข็มก่อนซึ่งจะฉีดในวันที่ หกถึงแปด พฤศจิกายนนี้จากนั้นจะกำหนดแนวทางการเรียนการสอนที่เหมาะสมกับสถานการณ์อีกครั้ง
โรงเรียนมปลายมสี่ห้าหกเนี่ยฉีดครบสองเข็มไปแล้ว แต่ส่วนมต้นเนี่ยจะเริ่มฉีดวันที่หกเจ็ดแปดเนี่ยฉีดเข็มสองนะครับ พอพอวันสุดท้ายถึงวันที่แปดแล้วก็นับไปอีกเจ็ดวันอีกเจ็ดวัน เพราะว่าพอครบวันที่สิบห้าเนี่ยเดี๋ยวทางสำนักการศึกษาก็จะกำหนดดูอีกทีว่าจะเปิดได้แค่ไหน อาจจะเปิดออนไซต์แค่ไหน แบ่งห้วงเวลาไหมหรืออะไรยังไง แต่ช่วงนี้เรียนออนไลน์ไปก่อน เพราะว่าเราต้องการให้ฉีดเข็มสองให้ครบก่อน
การเปิดภาคเรียนในสถานศึกษาท่ามกลางสถานการณ์โควิดที่ยังคงต้องเฝ้าระวังจำเป็นต้องให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของนักเรียนเพื่อสร้างความมั่นใจให้ผู้ปกครองและให้ชีวิตนักเรียนกลับมาเรียนได้ตามปกติอย่างที่ควรจะเป็นซึ่งครูและบุคลากรทางการศึกษา นอกจากดูแลความปลอดภัยของตัวเองแล้ว ก็เอาใจใส่เรื่องสุขอนามัยภายในโรงเรียนด้วย อย่างไรก็ตามพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ขอบคุณทุกหน่วยงานที่ดูแลความเรียบร้อย และอำนวยความสะดวกให้การเปิดภาคเรียนเป็นไปตามมาตรฐานด้านสาธารณสุข เพื่อควบคุมและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในสถานศึกษา จุฑามาศรักษาพันธ์ รายงาน